สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน ของวันที่สามนะครับมี หวยฮานอยนะครับกับหวยลาวที่เราให้ไว้นะครับ ฮานอยพิเศษ เข้าเด่นบนล่างนะครับ ฮานอยปกติ เข้าเด่นล่างเด่นบนล่าง สองตัวล่างเข้าชุดวัดใจ ฮานอย วี ไอ พี เข้าเด่นบน เด่นบนล่างแล้วก็สองตัวล่างชุดหลอก เวลาพัฒนานะครับ เข้าเด่นล่างนะครับ คลิปนี้ของวันที่สี่นะครับฮานอยปกติ วันที่ผ่านมานะครับบนออกแปดห้าเจ็ด ล่างหนึ่งสาม สูตรที่ให้ไว้เข้าเด่นล่างเลขหนึ่ง เด่นบนล่างเข้าเลขหนึ่งเลขสามเลขแปด สองตัวล่างนะครับเข้ามาเป็นชุดวัดใจหนึ่งสามตรงๆ เด่นล่างนะครับเข้าเลขหนึ่งนะครับตัวเน้นนะครับเลขหนึ่งมาหลักสิบล่าง เด่นบนล่างเลขแปดนะครับหลักร้อย เลขหนึ่งสิบล่างแล้วก็เลขสามหน่วยล่าง สองตัวล่างนะครับชุดนี้ที่ให้ไว้ หนึ่งสาม เข้าตรงๆนะครับชุดวัดใจสีเหลืองขีดเส้นใต้ ถูกนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสูตรของวันที่สี่พฤษภาคมกันเลยครับ ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านไว้ด้วยนะครับ แอดไลน์พูดคุยกันนะครับที่ แอท แซด ดี แปดแปด คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันนะครับ ทุกงวดฟรีๆ เน้นไปที่หวยลาวกับหวยฮานอยนะครับ หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์หวยลาวจะมีด้วยกันสองคลิปนะครับ เป็นชุดกับสูตรปักหลัก แล้วก็หวยฮานอยนะครับ มีทุกวันนะครับสามฮานอยนะครับ พิเศษ ปกติแล้วก็ วี ไอ พี สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี ร่ำรวย ถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ